ก่อนครับ เพราะว่าเห็ดระโงกออกแค่นี้ โอ้ เห็ดหยังเนาะนี่ โอ้ เห็ดผีเบื่อ นี่เด้ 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 เห็นแล้ว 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 โอ้ ตูมความงาม
ความงามเลย
โอ้ พุ้นดอกหนึ่ง พุ้นดอกหนึ่ง
โอ้ นี่ดอกหนึ่ง
เจอแล้ว เจอแล้ว เสร็จ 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 เอา เดี๋ยวหาหมู่มันอีก หาหมู่มันอีก ตรงนี้อีกแท้ ตรงนี้อีกแท้ โอ้โห ความงาม
โอ้ ความงามเลย
พอดี พอดีครับ โอ้ ดอกงามๆ ดอกงามๆ ตูม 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 โอ้โห คักคัก เห็ดระโงกบ้านเฮา เอา ดอกหนึ่งนะครับ ดอกหนึ่งเนี่ย โอ้ เพิ่งมาครับ เพิ่งมา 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 เออ สองดอกแล้ว เพิ่งมา เพิ่งมา
สามดอกแล้ว เอา นี่ดอกที่สี่บัดนี้
โอ้ ตุ่ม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 เลยนี่ จอมขาว จอมขาว เห็ด
ความงามพี่น้อง
ระโงกขาว เห็ดระโงกขาว
สี่ห้าดอกพอแกงซ้ำนี่
โอ้โห ดอกใหญ่คัก ซ้ำกำปั้น
อ้าว โชว์แน่ โชว์แน่
โอ้
นี่
ขาวขาวขาวยิ่งยาวเลย อ๋อ แค่นี้ก่อน
เบิ่งอีกก่อน เบิ่งอีกมา ใส่กัน ใส่กัน
โอ้ย ตัวนี้มันบ่เห็น มันบ่สะท้อนแสงเนาะ มันบ่คือกันเนาะ